สวัสดีครับผมแมงทับภู ชาแนล นะครับ ได้ยินว่านักข่าวมานะ เอฟ ซี ไปก่อนนะฮะ เอฟ ซี วิ่ง เดี๋ยวมันจะไม่ทัน นักข่าวมานะฮะ มาเห่านะฮะ เลยยังไงนะ อะไรอะไร รถนักข่าวนะฮะ เอฟ ซี โอ้โห จอดอยู่ตรงนี้เลยนะฮะ โอ้
เราอยู่ห่างไว้แม่เราอยู่ห่างไว้
นะฮะ เป๊ะ รถนักข่าวนะ เอฟ ซี
เดี๋ยวส่งนิกกี้ไปลุยเลย นิกกี้ไปตรวจสอบ
นี่นะ
นั่นไปเอาไปอยู่ข้างในนะไปฉีดไป
อ่า
อ๋อแม่เดี๋ยวต้องมีสเปรย์ฉีดตัวใช่ไหม
รถนักข่าวมานะเอฟ ซี
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาจับกล้องเดี๋ยว
ข่าวนะครับ
แม่แม่ไปสเปรย์มาเลย
จ้องตาไม่กระพริบเลยนะ
ฮะ
ถ้าเขาลงมาแล้ว
ตอนนี้นะครับตา
ปู
ฉีดเขาเลยแม่
ไม่กระพริบเลยนะฮะ
อ่า
นิกกี้ลุยเลย
อ๋อ
รู้ไหมใคร ตอนนี้นะฮะ
ใคร
ปู่มหามุนี
ยังไม่ลงมาจาก
ปู่เนาะ ปู่ปู่นะฮะ
จำไม่ได้เหรอ
เราจำไม่ได้เลย
ฝนตก
อ๋อปู่มานะฮะ เอฟ ซี อืม
สวัสดีค่ะคุณสายสายหยุดใช่ไหม
ข่าวนะฮะ
พี่น้ำสวัสดีค่ะปู่มุนี
อ้าว
แทนบอกว่าผมว่าปู่
จึ้งละจึ้ง
ปู่มาเนี่ย
ปู่ปู่มุนีหรือเปล่าปู่จ๋า
ปู่อยู่ในรถเหรอ อ่า
พี่ธนพล
อ่า
เออเราน่าไว้ใจไหมฮะข่าวสำนักเนี่ยเราไว้ใจได้เปล่า
อืม เข้าใจไหมครับ
แม่คำใสเอาสเปรย์มาฉีดแล้วครับตอนนี้
เอาฉี่ฉี่ฉี่นะฮะเนาะ
เอาฉีดรถด้วยฉีดรถด้วย
มัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะขอสเปรย์
นิกกี้โอ้
ฉีดหน้าเลยฉีดหน้าเลย กินเลย
ฉี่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 
แม่คำเสาฆ่าเชื้อ
อ่า
สเปรย์เข้าตาย มามาฉีดให้
สเปรย์เข้าตานะ เอฟซีนะ
เออฉีด
ก็บอกว่าฉีดเข้าตาเขาก็ฉีดเข้าตาตัวเองอะดิ
เอ
ก็คนมันดื้อไง
อ
ฆ่าเชื้อ
ที่ร้านอย่าไปบอกคนเด้อ
นี้ก็
คนซื้อ
ปู่ก็มานะฮะ
แม่คำใส
จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กด
อ้าวเดี๋ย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 ว
ชุดโกโก
แชร์ค่ะ
โอ้โห
วา
ชุดโกโก้วะอ่ะพวกเราลุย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 
ชุดโกโกวา
อ้าวนะรถผู้สื่อข่าวมาในชุดโกโกวานะครับ
อืม อืม อืม
เดี๋ยว
อืม
มาในชุดโกโก
เดี๋ยว
แมงทับพลู
วานะฮะ
ชุดโกโกวา
โอ
แมงทับพลูถือให้
นะ
้ย
พี่แป๊บนึงถือให้พี่แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาใส่ขาตั้ง
อืม
เดี๋ยวดู
กล้องแป๊บนึง
ดูปู่ ดูปู่ อุ้ยคุณปู่เป็นอะไรนะโกโกวาใช่ไหมคะ
ขอบคุณมาก
โกโกวานะเอฟซี
วันนี้มาแบบโกโกวาค่ะ
เท่ๆเลยนะ
อืม
กำลังนั่งฟังลูกพี่ผมอยู่
อืม
ลูกพี่ผมไลฟ์อีกแล้ว
สวัสดีนะคะสวัสดีนะคะ
เออ
โน่นเรื่องเกี่ยวหลังคาหน่อย
ปู่
ไหนอีกแล้ว
อืม
หลังคาผมอีกแล้ว
มีแต่ดัง
ปู่
มาแล้วนะฮะ
ปู่ปู่ปู่ไว้ใจได้เปล่า
มาแล้วนะฮะ
โกโกวาบอย
ปู่ไว้ใจได้เปล่า ไว้ใจได้นะชุดนี้
โกโกวาแมน
เอ ที เค หรือยัง
โกโกวาแมน
ปู่ยืนตรงนี้แหละมันจะได้เห็นองค์ตรงนี้มันจะสวย
ดูเอ ทีเค โอเอ ทีเคยังเอ ที เค ยัง
แสดงว่าลุงไม่เปลี่ยนนะ
ปู่ยืนตรงนู้น
ลุงเ
เข้าใจไหม
เอ ที เค เลย
ปู่ยืนตรงนี้มันจะเห็นสวยเลยเอ้า
ไม่มีแมสอ่ะ อยู่ห่าง
ปู่ได้สวยอ่ะ เป๊ะแล้วเป๊ะปู่วันนี้คิดยังไงตั้งแต่ชุดนี้น่ะ
อ้าวกำลังฮิตเลย
โกโก้ชุดโกโกวานะ
พ่อจ๋าแม่จ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
อืม
ทำไปได้ ทำไปได้นะทำไปได้
มหามุนีก็มาแล้วครับ
ปู่มหามุนีมาแล้วฮะ
เตรียมตัวนะครับมา
แต่ว่าไม่มีแมสเลยอ่ะ
ดี อาร์ นะครับ
ตายแล้ว
ขอแม่เลยขอแม่ โอ้ไม่มีแมสเดี๋ยวเขียนอะไรหรือเปล่า ตรงกางเกงอ่ะ
ใช่โชว์ความใหญ่เลย
ขอให้ผมอันหนึ่งแมท
ดูจากทรงแล้วไม่ค่อย
ตั้งมันเด้อ ตั้งตรงนี้เด้อ
ปู่ปู่บอกให้โชว์ความใหญ่ใหญ่ตรงไหนเนี่ย
เราอยู่ห่างๆนะ เอฟ ซี เพราะว่า พวกเราไม่มีแมส
ยอมแล้วยอม
นะฮะ
สำหรับคลิปนี้
นะครับ รอนะครับ ตอนนี้รอแมสอยู่นะฮะ
ข่าวมานะนักข่าวมา สำนักข่าวนะ ชาแนล ปู่บอกว่าปู่ใหญ่
นะครับ ข่าวมาปู่ก็มาถึงแล้วนะครับ
เท่าไหร่นะเล็กๆเอง หมายถึงว่ารถใหญ่นะรถใหญ่ สวัสดีค่ะมอร์นิ่ง โกวาเลยนะ ยอด ปู่ยืนอยู่ตรงนั้นแหละยืนสวยดี
มาแล้วมาเสาร์อาทิตย์ต้องเจอ
ขอบคุณครับ
ปูปูปูยืนตรงนี้มันจะได้สวยก่อน อากาศมันเย็น
แม่คำสายมีเบอร์โทรพ่อผู้ใหญ่ป่ะ มีเบอร์โทรพ่อผู้ใหญ่มีนี่ ป้าคำสายมี
ใส่แมสก่อนนะ นี่นะฮะ นี่ครับปู่มาถึงแล้วนะ
ปูแค่ขาเล็ก
ดูดีๆมีสองขาเปล่า
ดูนะดูดีๆมีสองขา
ไม่ค่อยเหมาะกับผมนะ
อุ้ยรองเท้าลาย
ผมว่าเหมาะอยู่นะ
อ๋อใส่บ้างอะใส่บ้าง
เหลือง
ดูแล้ว
ในในใน
อ๋อแอดไนจะใส่แล้วนะ
มียอดฮิตด้วยนะ
ตอนนี้กูก็
โชกอยู่
ดูดมะเร็งเข้าไปก่อน
โชกโชก
อ่า
โอ้ มาพูดจากเติมแก๊ส
เติมแก๊สเหรอ
เติมแก๊ส
เติมแก๊ส
พักเบรกโฆษณาเติมมะเร็ง
พูดจะเติมมะเร็ง
ปู่กูไม่ได้มาเลย
มา
อ่ายังไง เราโกโกวาไหมสักชุดหนึ่ง
ชุดโกโกวาไหมปู่ใช่นี่ไง
ในในสนใจ
ปู่อย่าโชว์อันนั้นมาเด้อ
อยากเห็นจ่าเอ็มใส่เนาะ
นั่นน่ะ
โอ้
อยากเห็นจ่าเอ็มใส่ชุดโกโกวา
เสือ
โอ้
หมดแล้วเนี่ยสองสี่
อุ้ยถ้าจะเอ็มใส่โอ้โห มีฮาแน่
ผมว่าในใจดีว่ะ
ใส่ดีนะ
เออนายใส่แล้วตลกเลย
อ่า
คนอ้วนเนี่ยจะใส่คือ
ใช่ ใช่คน
เออใช่ใช่
คนแบบ
ใช่
จะเป็นมันเป็นเหมือนหมีไง
อืม
มีแต่คนสนับสนุน
ย่องย่องถอยนะย่องถอย
นายก็ค่อยถอยถอยไปทีละนิด
ใส่แล้วจะเหมือนหมีมากเลย
ตรงกลางนี้เนาะ
งั้นมาต่อยกับ
นี่ไหนใส่ก็ได้
กับกันอยู่นครพนมค่ะ เอฟ ซี
ใส่เหมาะสมอยู่นะนะฮะนะครับผมอ่ะเดินตามนะครับ ฝ่ายเดินตาม <laughs> นะฮะนี่นะครับนะก็ปู่ก็มาถึงแล้วนะ เอฟ ซี นะครับผมเนาะอ่านะครับเนาะลุงก็วันนี้ก็อ่าทำ F ออฟฟิศต่อนะฮะ เอฟ ซี นะครับผมนี่นะฮะแล้วก็มันยังช่วงเช้าอยู่เนาะเก้าโมงอ่า ก็รีอาก็มาจัดงานนะ เอฟ ซี อ่านะครับผมอืมนะครับถ้าแอดไนใส่ชุดโกโกวานี่ น่าจะเหมาะสมนะฮะ หุ่นดีนะฮะ หุ่นอย่างนี้นะครับ เหมาะสมใส่เหมาะสมหรือโอเคฮะ ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตลงคลิปครับ